สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ทางช่อง YouTube สิทธิพงษ์ ศรีวงศ์ษานะครับ มื้อนี้เฮา พาเพื่อน FC นะครับมาเบิง สาระดีๆนะครับ ทางเกษตรชาวบ้านบ้านไร่สมใจนึกนะครับ หลังจากเก็บเกี่ยว ข้าวนะครับ เฮาก็จะได้ ฟางนะครับ ที่ว่า เป็นวัตถุดิบอีกตัวหนึ่งนะครับเฮาสามารถ นำมาใช้ประโยชน์หลายอย่างนะครับมื้อนี้ทางช่อง จะมา พาเพื่อน FC นะครับมาเบิ่งก็คือการใส่ฟางมาห่มดิน คือการเฮ็ดให้ดินมีความ ชุ่มชื้นแล้วก็บ่โดน กัดเซาะนะครับแต่ถ้าเป็นฝนตกถ้าหน้าหนาวหรือหน้าแล้งเนี่ยจะเป็นการรักษาความชื้น ให้โครงสร้างดินดีนะครับ อย่างเพื่อน FC เห็นนะครับ จะเป็นการห่มดิน โดยการใส่ นะครับ ฟางนะครับ ตัวนี้เป็นจากรถเกี่ยวนะครับเราสามารถนำมาต่อยอดได้ ถ้าไผเลี้ยงสัตว์ก็คือเอาไปเป็นอาหารสัตว์เนาะเฮ็ดฟางนะครับ แต่สำหรับทางบ้านไร่สมใจนึกเกษตรชาวบ้านนี่ก็นำมาต่อยอดนะครับ คือมา ห่มดิน ห่มดินคืออย่างคือการคุ้มนะครับ คุ้มให้ดินนี่มีความชุ่มชื้นนะครับถ้าเฮาคุ้มไว้นะครับ เพราะว่าดินเนี่ยมันจะเป็นดินล้วนปนทรายนะครับค่อนข้างจะแห้งแล้งนะครับ ประโยชน์กะหนึ่งกำจัดวัชพืชได้นะครับ ข้างล่างนี่จะเป็นหญ้าพอเขาคุ้มไปจังหนึ่งจะตายนะครับ จะตายนะครับ และได้รับความชุ่มชื้นแล้วก็สภาพของดินดีนะครับ เบิ่งพืชนะครับ ที่ ตอบสนองกับการห่มดินนะครับ การคุ้มโคนนะครับ นี่ซึ่งผมปลูกเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับ แล้วก็ เป็นโหระพานะครับ ถ้าเฮาบ่คุ้มโคนหรือว่าห่มดินเนี่ย พอตก ตอนกลางวันนะครับ หรือว่าตอนในช่วงหน้าหนาวนี่ ลมแห้ง ความชื้นจะบ่มีนะครับเฮ็ดให้พืชเฮานี่การเจริญเติบโต บ่ดีนะครับ สังเกตเบิ่ง พอตื่นเช้ามานี่ครับน้ำหมอกนะครับ น้ำหมอกจะจับกับเศษฟางนะครับ จะเห็นในความชุ่มชื้นนะครับ เพื่อน FC นะครับก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ พื้นที่ บ่หลายนะครับก็สามารถห่มได้ หรือว่านอกจากเป็นเศษฟางก็จะเป็น หญ้าแห้งใบไม้ก็ได้ครับ บางคนก็ไปค้นใบไม้มากองใส่ที่เจ้าของ เพื่อให้เกิดย่อยสลายนะครับ ตามธรรมชาติโดยใส่กลไกของ จุลินทรีย์ครับมันเขาจะทำลาย ปรับปรุงสภาพของเขาดีดีเองครับ เพื่อน FC เห็นนะครับ นี่คือเป็นการปฏิบัติจริงนะครับ ทดลองจริงสามารถนำไปต่อยอดได้นะครับ เพื่อน FC ก็ ลองนำไป ปรับใส่กับ สภาพสวนของตัวเองหรือว่า พื้นที่ของตัวเอง อย่างเพื่อน FC เห็นนี่ข้างล่างจะเป็นหญ้าคานะครับ แอดมินนี่จะ ตัดทับตัดทับนะครับ ตัดทับไปเรื่อยๆตัดทับไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ใส่ฟางคลุมอีกรอบหนึ่ง ถามว่าต้นไม้งามบ่พืชเพื่อน FC เบิ่งที่ครับ ครับข้าวโพดนะครับโหระพานะครับ นี่มันเฮ็ดให้สภาพดินเฮานี่ ได้รับความชุ่มชื้นนะครับแล้วก็เป็นการปรับสภาพไปในตัวนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งที่ผมใส่ คลุมนะครับ ก็คือ หน่อไม้ฝรั่งนะครับหน่อไม้ฝรั่งนี่ถ้าเฮาบ่ได้คลุมนะครับหน้าแล้งเนี่ย ผมคลุมนะครับ ถ้าเฮาเวลาเฮารดน้ำความชุ่มชื้นมันจะบ่มีเด้ ถ้าเฮาใส่ฟางนี่ คลุมนี่จะ รดน้ำนี่ก็ 2-3 มื้อจังหดก็ได้บ่มีปัญหาครับ ตัวนี้ซอยได้ครับ นี่ก็เป็นประโยชน์ของ ฟางข้าวนะครับหรือว่าจะเป็นหญ้าแห้งหรือว่าเป็นเศษใบไม้นะครับ ครับผมให้เพื่อน FC เบิ่งแล้วก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ คลิป ทางช่อง สิทธิพงษ์ ศรีวงศ์ษานะครับ YouTube แล้วก็บ้านไร่สมใจนึกนะครับเกษตรชาวบ้านนะครับ สามารถ กดแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับให้กำลังใจนะครับนี่ก็เป็นการนำ ฟางนะครับ มาต่อยอดนะครับว่าเราจะเอาไปเฮ็ดหยังครับแล้วแต่วัตถุประสงค์นะครับ นี่ครับเห็นบ่ผู้นะครับ เฮาก็คลุมนะครับ ตัวนี้จะรักษาความชื้นได้นี่คือเป็นการห่มดิน เป็นการคลุมโคนก็ว่าได้นะครับ ซึ่งจะแตกต่างมากนะครับที่ว่าเฮาบ่ได้คลุมนะครับให้มาเพื่อน FC มาเบิ่งคานอแดง นี่ก็หดน้ำคือกันครับแต่ว่ากับเห็นบ่ครับความแห้ง ต่างกันเลยนะ ต่างกันเลย ถ้าจังสี่เฮาก็รักษาความชื้นได้อย่างผู้ คุยลงไปก็จะมีความชุ่มชื้นอยู่นะครับ ก็เป็น ข้อดีนะครับของฟาง ตัวนี้ผม ยังบ่ได้คลุมนะครับ เป็นหน่อไม้ฝรั่งแต่ว่าผมเอาพวก พืชผักนะครับพืชชั้นต่ำกับพวกไอ้กวางตุ้งลงมานะครับ เราจังคลุมโคนอีกรอบนึงตัวนี้ใส่พืชคลุม นะครับให้เพื่อน FC เบิ่งนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ กับเพื่อน FC และเกษตรกร นะครับ เหตุการณ์เกษตรง่ายๆนะครับปรับใส่กับพื้นที่ของตัวเองนะครับ ก็จะ ประสบความสำเร็จนะครับการเฮ็ดเกษตร ก็คือสนุกไปกับมันนะครับ แต่ก็เมื่อยพอสมควรนะครับ จังได้ก็ฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ